แพทริเซีย ชวนแก๊งเพื่อนสนิทจัดปาร์ตี้สละโสดเตรียมเข้าดาวเข้าพิธีวิวาห์ แพทริเซีย ชวนแก๊งเพื่อนสนิทจัดปาร์ตี้สละโสดเตรียมเข้าดาวเข้าพิธีวิวาห์ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้ ออกอาการตื่นเต้นแบบสุดๆสำหรับว่าที่เจ้าสาวคนสวยแพทริเซียกู๊ดที่ใกล้จะถึงวันสำคัญ ควงหวานใจไฮโซโน้ตวิเศษเข้าพิธีวิวาห์กันอย่างชื่นมื่นในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้ ซึ่งทั้งคู่ได้จูงมือกันเข้าพิธีรับน้ำพระพุทธมนต์จากเจ้าพระคุณสมเด็จพระจิวริงสาคตยานสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตคู่ไปแล้วเมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์รูปลงอินสตาแกรมรวมตัวแก๊งเพื่อนสนิทจัดปาร์ตี้สละโลดกันแบบน่ารักน่ารัก พร้อมเขียนแคปชั่นว่า
Throwback to the surprise party my bridesmaids besties threw for me. Also a very happy birthday to my December babes at bellbell dot n at prim underscore parama.
โดยแฟนๆต่างเข้ามาส่งหัวใจให้รัวๆและร่วมแสดงความยินดีกับนางเอกสาวมากมาย ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์และกดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆจากทางทีมงานนะคะ